สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปแกะกล่อง Dual แวน Router สุดปังจากแบรนด์ DrayTek กันค่ะ จะปังขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และเราเตอร์ที่เราจะมาแกะกล่องในวันนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่น Vigor สองเก้าหกสอง จากแบรนด์ DrayTek ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเราเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับสำนักงานหรือออฟฟิศขนาดกลางนะคะ ฟีเจอร์เด็ดๆของเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็คือสามารถรองรับพอร์ต สองจุดห้า กิก และรองรับ วี พี เอ็น Tunnel ได้สูงสุดถึง สองร้อย วี พี เอ็น โดยที่ ไอ พี เซก วี พี เอ็น Throughput ความเร็วอยู่ที่ แปดร้อย เมก พร้อมทั้งรองรับ เอส เอส แอล วี พี เอ็น Tunnel ได้สูงสุดถึง ห้าสิบ เอส เอส แอล วี พี เอ็น และ Throughput อยู่ที่ ห้าร้อย เมก ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังสามารถรองรับผู้ใช้งานได้ประมาณ ห้าร้อย User มีค่า เอ็น เอ เอส Throughput สูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิก และยังมีความสามารถในการ manage Access Point และ Switch ของ DrayTek ได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูด้านในกล่องกันค่ะว่าข้างในนะคะจะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง อย่างแรกที่เจอเลยนะคะจะเป็นคู่มือการใช้งานค่ะ มี rack mount อุปกรณ์เจาะยึดค่ะ สาย power และตัวอุปกรณ์ Vigor สองเก้าหกสอง ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูกันที่ตัวพอร์ตบ้างนะคะ มีพอร์ต WAN หนึ่ง พอร์ตค่ะ พอร์ต LAN สี่ พอร์ตนะคะ แล้วก็มีพอร์ต combo สอง พอร์ต เป็น เอส เอส พี หนึ่ง พอร์ตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Dual แวน Router รุ่น Vigor สองเก้าหกสอง ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าสนใจสินค้าอื่นๆจากแบรนด์ Easy Network ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easy network ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Easy Network Line Official Easy Network YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Easy Network ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ